สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์น้ำนะคะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้ามารับรถกระบะรีโวค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อจิบค่ะ
พี่จิบนะคะ หรือว่าพี่สาวรักษ์นั่นเองนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พี่มาซื้อรถอะไรคะ
รีโวค่ะ
โอเค แล้วพี่รู้จักโตโต้คาร์ของเราได้ยังไงคะ
เพื่อนแนะนำค่ะ
เพื่อนแนะนำนะคะ สุดแล้วถ้ามีโอกาสหน้าพี่จะช่วยแนะนำโตโต้คาร์เพื่อนๆไหมคะ
จ้ะ แนะนำค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะพี่
ค่ะ
สุดท้ายโตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหม ถ้าใช่บอกว่าโตโต้คาร์สุดยอดนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ยืนเฉยๆได้เลยนะ
ค่ะ ยอดค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่สาวรักษ์ท่านนี้นะคะ และครอบครัวนะ จะให้โตโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหมนะคะ เรานับ1ค่ะ 2 3ค่ะ โตโต้คาร์สุดยอดค่ะ ยังไงแทนศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ขอให้พี่รับรถคันนี้ไปแล้วนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ